รถเก๋ง ECO CAR ประหยัดน้ำมันผ่อนถูกเหมือนผ่อนมอไซค์รถปีใหม่ไมล์น้อยสีขาวสวยยอดนิยม ใช้ง่ายใช้คล่องนะคะ ที่สำคัญประหยัดน้ำมันประหยัดเงินในกระเป๋าจ่ายค่างวดแบบถูกๆสวัสดีค่ะ อยู่กับน้องเบญจานะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ชาแนลค่ะ ที่อุบลราชธานีนะคะ คลิปนี้ค่ะ น้องเบนขออนุญาตนำเสนอรถเก๋ง ECO CAR ประหยัดน้ำมันผ่อนถูกเหมือนผ่อนมอไซค์รถปีใหม่ไมล์น้อยสีขาวสวยยอดนิยม คันด้านหลังนี้เองนะคะ นี่คันนี้สวยมากเลย เล็กกระทัดรัด ใช้ง่ายใช้คล่องนะคะ ที่สำคัญประหยัดน้ำมัน ประหยัดเงินในกระเป๋าจ่ายค่างวดแบบถูกๆนะ คันนี้ และที่สำคัญนะคะ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นแฮชแบ็กที่สามารถพับเบาะได้นะ เห็นเล็กแบบนี้พอเขาพับได้แล้วนะคะ มันสามารถเพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยให้กับตัวรถได้ค่อนข้างดีเลย เดี๋ยวน้องเบนจะพาไปดูในส่วนของรอบตัวรถด้านในแล้วก็ห้องเครื่องนะคะ ว่าคันนี้เนี่ยจะน่าซื้อน่าใช้น่าหาขนาดไหนนะคะ กับ MITSUBISHI MIRAGE คันนี้ 1.2 GLX นะคะ เป็นรถเกียร์ธรรมดาค่ะทุกคน คันนี้นะคะมาพร้อมกับสีขาวสวยยอดนิยมมากๆเลย ด้านหน้าค่ะ มาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนดีกว่า ด้านหน้าเนี่ยกระจังหน้าของเขาเนี่ยครอบมาด้วยสีโครเมียมนะคะ สีโครเมียม ด้านล่างก็ครอบมาด้วยสีโครเมียมเหมือนกันเลย มันเพิ่มเขาเรียกว่ามันเพิ่มทำให้รถของเราอะดูสวยมากยิ่งขึ้นนะทุกคน และที่สำคัญนะคันนี้มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยนะคะทุกคน รถปี 2018 ค่ะทุกคน อย่างที่น้องเบนบอกว่ารถปีใหม่ไมล์น้อย คันนี้น่าซื้อมากๆเลย ถัดมาเรื่อยๆนะคะ ในส่วนของตัวรถอย่างที่น้องเบนแจ้งว่าเป็นรถสีขาวค่ะ นี่กระจกมองข้างของเขาเป็นสีขาวเหมือนกันนะ แต่มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้ สวยๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน และที่สำคัญคันนี้มีคิ้วกันสาดมาให้ด้วยนะคะ มือจับค่ะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะทุกคน และในส่วนของด้านข้างรถแล้ว ด้านหลังของตัวรถค่ะ ด้วยความที่ว่าเป็นแฮชแบ็กเนาะ แล้วก็จะมีที่ปัดน้ำฝนมาให้ MITSUBISHI MIRAGE ค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวน้องเบนจะเปิดให้ดูในส่วนของด้านหลังนะคะว่ามีอะไร ชึบ นี่เลยนะคะ ล้อกระทะ เขาเรียกว่าล้อยางอะไหล่นะคะ ก็ยังอยู่แล้วก็ติดมากับตัวรถนะคะ อุปกรณ์แม่แรงทุกอย่างครบนะคะ ทุกคน คันนี้ คันเล็กน่ารักกระทัดรัดมากๆเลยนะคะ ทุกคน มาในส่วนของห้องผู้โดยสารค่ะทุกคน และอย่างที่น้องเบนบอกนะคะว่าด้วยความที่ว่าเขาเป็นแฮชแบ็กนะคะ เราจะเพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยได้อย่างไรนะคะ คันนี้นี่ออกแบบมาได้ค่อนข้างดีเลย เล็กก็จริงนะคะ แต่นี่เลยนะคะ เขาสามารถที่จะพับเบาะของเขาลงได้นะคะ นี่พับเบาะเป็นแนวราบได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยหรือพื้นที่เพิ่มเก็บของด้านหลังของตัวรถนั่นเองค่ะทุกคนนี่ใครที่แบบว่าเฮ้ยแบบชอบ ไปนู่นไปนี่ขนของเยอะๆเนี่ยคันนี้ก็ทำได้ค่ะ เครื่อง 1.2 วิ่งทางไกล 100-200 กิโลเมตรก็ยังได้นะ ทุกคนก็ถือว่าเป็นรถในกลุ่มที่ใช้ง่ายใช้คล่องและประหยัดน้ำมันค่ะ นะ เดี๋ยวน้องเบนพาดูในส่วนของห้อง คนขับกันดีกว่า มาค่ะ นั่งสบายมากๆเลยนะคะ โทนสีภายในของเขานะคะ ทุกคนเป็นโทนสีดำนี่เลยนะ พวงมาลัย3ก้านแบบนี้ ฝั่งนี้เป็นพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยแล้วนะคะ และที่สำคัญอย่างที่น้องเบนบอกนะ คันนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะคะ ทุกคน 1 2 3 4 5 นะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนค่ะรุ่นนี้ ในส่วนของระบบแอร์ต่างๆเนี่ยปรับระดับได้นะคะ ตามที่เราอยากได้เลยยังไม่ใช่ออโต้นะยังเป็นแบบ manual นะคะ ทุกคนมีจอมาให้ด้วย ในขณะที่เราถอยหลังเนี่ยภาพหน้าจอพร้อมแสดงผลถือว่า ใช้ง่ายและเพิ่มความปลอดภัยได้มากเลยนะ และที่สำคัญเนี่ยอย่างที่น้องเบนบอกนะคะคันนี้ วิ่งมาได้แค่ 50,051 กิโลเองนะคะ รถปี 2018 ค่ะทุกคน 50,000 เองนะ คันนี้ถือว่าเฉลี่ยในการวิ่งนั้นน้อยมากๆเลย มีจอมาให้ตรงนี้เป็นจอแบบทัชสกรีนนะคะทุกคน จอแบบทัชสกรีนนะคะ ทุกคนสามารถใช้ได้ตามแบบอัธยาศัยเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ระบบแอร์ตรงนี้นะคะ ใช้ได้ตามปกติเลยนะ ไฟทุกอย่างภายในตัวรถหรือว่าระบบแอร์ระบบเกียร์เนี่ยเราเช็คมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และที่สำคัญมากๆนะหนึ่งอย่างก็คือห้องเครื่องเดี๋ยวน้องเบนพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะ มาดูห้องเครื่องกัน นี่ ห้องเครื่องเป็นไงบ้างคะทุกคน คันนี้บอกได้เลยนะว่าเป็นรถสวยเดิมนะคะ ทุกคนสวยเดิมแท้ๆเลยนะกับ MITSUBISHI MIRAGE นะคะ 1.2 GLX เกียร์ธรรมดาคันนี้เครื่องยนต์ 3 สูบนะคะทุกคน น็อตเดิมจากโรงงานแต้มสีเดิมไว้ทุกอันเลยนะคะทุกคน ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะสำหรับคนที่มองหารถใช้งานที่ราคาประหยัดนะคะ เพราะว่าคันนี้ขายอยู่ที่ 269,000 บาทนะคะ 269,000 บาทกับรถปี 18 นะคะ ถือว่าประหยัดจากป้ายแดงนี้เยอะมากๆเลยนะคะ ผ่อนดอกเบี้ย 0% นาน 6 เดือนเริ่มต้นที่ 3,400 บาท ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้ คุ้มมาก ๆ เลยนะ ถือว่าเป็นรถเก๋ง ECO Car Hatchback ที่ประหยัดน้ำมัน ไมล์น้อย รถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ สีขาวสวยยอดนิยม และที่สำคัญด้านหลังเนี่ยยังสามารถเพิ่มที่เก็บของให้คุณได้ด้วยเนาะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับอีกหนึ่งคันนะ แล้วก็ในส่วนของการรีวิวเนี่ย ถ้าเกิดว่าท่านไหนเนี่ยดูแล้วมันไม่ละเอียดอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมสามารถทักได้นะคะ หรือว่าโทรหาน้องเบนได้นะ ที่เบอร์ 094-109-1164 นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ ใครที่อยากทราบรายละเอียดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขการออกรถอาชีพแบบไหนควรต้องใช้เอกสารแบบไหนควรจะทำแบบไหนนะคะ ปรึกษากันได้เลยนะสำหรับวันนี้เนี่ยน้องเบนต้องฝากไว้ด้วยนะกับอีกหนึ่งคันที่น้องเบนคิดว่าคุ้มค่ามากๆกับยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะนำมาฝากกันค่ะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้ว แล้วก็ใครนะคะที่ชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้น้องเบนด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ